สวัสดีค่ะ จุดศูนย์กลางของอำเภอตาพระยา ก็คือที่ว่าการอำเภอตาพระยาค่ะ และนี่ก็คืออาคารที่ว่าการอำเภอตาพระยาค่ะ ซึ่งที่ว่าการอำเภอตาพระยานะคะ ก็จะมีสำนักงานสาธารณสุขอำเภอตาพระยาค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นอาคารหลังสีฟ้า ซึ่งมีเสาธงเป็นจุดเด่นค่ะหยุดก่อน โอเค ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมี การศึกษานอกโรงเรียนค่ะ ซึ่งอยู่ติดกับ ร้านค้า ของสาธารณสุขอะค่ะ นี่นะคะจะเป็นค่ะ ตัดก่อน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 สำคัญนะคะ ก็จะมีศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือที่เราเรียกติดปากกันว่ากศนค่ะ ซึ่งติด กับห้องสมุดประชาชนของอำเภอตาพระยานั่นเองค่ะ ซึ่งในนี้นะคะมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายค่ะ ตัดก่อนตัดก่อนค่ะ และอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งนะคะ ก็หลังของที่ว่าการอำเภอตาพระยาก็จะเป็น หอประชุมอเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งมีพื้นที่กว้างขวางมีทั้งหมดสองฐานด้วยกันค่ะ ซึ่งก็จะใช้งานในงานราชการต่างๆ เช่นงานบริจาคโลหิตเป็นต้นค่ะ ตัดก่อนแล้วค่อยไปถ่ายไปถ่ายภาพอำเภอ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือจุดศูนย์กลางคือหัวใจของอำเภอตาพระยาค่ะ